ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศที่เคารพรักครับวันนี้ผมพร้อมคณะได้มาที่จังหวัดกระบี่ แผ่นดินที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นที่สปกนะครับนายทุนครอบครองมาเกือบสี่สิบปีอยู่ใกล้ศาลากลางจังหวัดห่างจากศาลากลางจังหวัดไม่เกินสิบกิโล นะครับนายทุนครอบครองใช้ประโยชน์มาอย่างยาวนานแต่พอพี่น้องประชาชนจะเข้ามาใช้ประโยชน์ ทางรัฐบาลก็ยังไม่อนุญาต ที่ผ่านมานายทุนเหล่านั้นใช้ประโยชน์ในที่รัฐเนี่ยผิดกฎหมายเพราะสปกเขาให้เกษตรกรผู้ไม่มีที่ทำกินนายทุนใช้มาอย่างยาวนานนั้นเนี่ย เสียภาษีถูกต้องหรือไม่ นะครับแต่ละปีได้รายได้เท่าไหร่รัฐสูญเสียประโยชน์เท่าไหร่เราต้องจัดการด้านกฎหมายต้องยึดทรัพย์นายทุนเหล่านี้แบบถอนรากถอนโคนผมต้องโทษรัฐบาลที่ผ่านมาต้องโทษสสกระบี่ทุกคน นะครับแม้กระทั่งผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่คนปัจจุบันมาตั้งแต่คสชยึดอำนาจตอนนี้ก็ยังอยู่ นะครับนี่เป็นการชำระล้างแผ่นดินครั้งสำคัญนะครับต่อสู้ไว้เลือดหยดรถแผ่นดินนะครับสวัสดีครับ